สวัสดีค่ะ ทุกคนกลับมาพบกับพ้อยอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะพ้อยก็จะมาพูดเรื่อง manifestation อีกแล้วนะคะ เพราะว่าในคลิปที่แล้วที่พ้อยเพิ่งปล่อยออกไปเมื่ออาทิตย์กว่าๆนี้เองนะคะ คนมี feedback กลับมาหาพ้อยเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็หลายๆคนสนใจในเรื่องนี้มากเลยนะคะพ้อยก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยตอนแรกพ้อยไม่ได้ คาดหวังว่าจะมีหลายคนสนใจในเรื่องนี้เนาะพ้อยก็เลยคิดว่าเดี๋ยวถ้าพ้อยมาพูดต่อในคลิปนี้นะคะ น่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนมากๆเลยนะคะ แล้วก็อย่างยิ่งเลยในคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับหลายคนที่โสดอยู่ด้วยนะคะ ว่าจะทำยังไงมันทำได้จริงๆหรอ แล้วก็จะแบบดึงดูดคนรักแบบนั้นได้จริงๆหรออะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวพ้อยจะเล่าให้ฟังว่าพ้อยทำยังไงบ้างนะคะ แล้วก็คนที่พ้อยได้มา คนรักที่พ้อยได้มานะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแบบละเอียดละเอียดเลยนะคะ เพื่อให้ทุกคนนำไปทำตามได้นะคะ คือ จะเริ่มต้นก่อนจากที่ปกติแล้วค่ะ คือพ้อยก็ค่อนข้างมีแฟนมาตลอดอยู่แล้วนะคะ แต่ว่ามันจะมีช่วงหนึ่งที่พ้อยโสดอยู่ประมาณเกือบปีหนึ่งนะคะ แล้วก็ช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่ถ้าถามว่าอยากมีแฟนไหมนะคะพ้อยก็ คือใจก็คืออยากมีแฟน แต่ก็รู้สึกว่ายังไม่ได้พร้อม ยังไม่ได้อยากมีแบบจริงๆอะไรแบบนี้ ตอนนั้นพ้อยก็เลยไปโฟกัสที่เรื่องงานเป็นหลักนะคะ เรื่องที่พ้อยชอบมากกว่านะคะ ในจังหวะนั้นนะ แล้วก็ทีนี้พ้อยก็ได้เรื่องงานไปในช่วงเวลานั้นนะคะ แต่ว่าตอนที่มันเกือบๆปีนึงแล้วอะค่ะ ทุกคนอยู่ดีๆอะมันก็มีความรู้สึก คือพ้อยก็รู้สึกเองว่าเฮ้ยมันเป็นจังหวะที่พ้อยอะจะต้องมีแฟนแล้วนะ คือแบบอยากมีแฟนแล้วนะ คือจริงๆมันไม่ใช่จังหวะที่จะต้องมีแฟน แต่เป็นจังหวะที่พ้อยอยากมีแฟนแล้ว เพราะว่าถ้าเกิดพ้อยมีแฟนในตอนเวลานั้นนะคะ มันจะทำให้การใช้ชีวิตของพ้อยอะสนุกขึ้น มีความสุขขึ้นนะคะ แล้วก็ ทั้งเรื่องการงานธุรกิจด้วย จะได้มีคนมาช่วยคิดช่วย support อะไรอย่างเงี้ยพ้อยมากขึ้นนะคะ มันเป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นมาเอง ทีนี้พ้อยก็เลยรู้สึกว่า โอเค งั้นพ้อยอะน่าจะต้องเริ่มทำการ manifest ในจังหวะนั้นแล้วนะคะ พ้อยจะเล่าให้ฟังให้ทุกคนฟังว่าพ้อยทำยังไงบ้างเลยนะคะ ตอนแรกเลยเนี่ยพ้อยอะจะ เริ่มต้นจากการ list ก่อนนะคะ ในการเขียนว่าพ้อยอยากได้คนแบบไหนนะคะ ที่จะเข้ามาเป็น คู่ชีวิตพ้อยมาเป็นคนรักพ้อยนะคะ เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ทุกคน คนรักคือเป็นคนที่จะอยู่กับเราแบบใช้เวลาร่วมกับเราเยอะมากๆ แล้วก็จะเป็นคนที่จะพากันไปในทิศทางไหนนะคะ ก็เลยเป็นเรื่องที่พ้อยอยากให้ความสำคัญแบบมากๆเลยนะคะ พ้อยก็นั่งไล่ list นะคะ ในช่วงวันแรกๆเนี่ยพ้อยก็นั่งไล่ list ของพ้อยได้ประมาณ 40 กว่าข้อ คนที่พ้อยอยากได้นะคะ แล้วก็วันที่2 วันที่3พ้อยก็กลับมาอ่านใหม่นะคะ ว่าพ้อยอยากได้อะไรพ้อยก็เพิ่มเพิ่มเพิ่มเข้าไปนะคะ เพราะว่า ในช่วง วันแรกอะพ้อยยังไม่ได้ทำการ manifest เลยนะทุกคนพ้อยต้องมั่นใจก่อนว่าพ้อยอยากจะได้คนแบบไหนจริงๆนะคะพ้อยก็มานั่งย้อน เขียนใน 2-3 วัน จนพ้อยรู้สึกว่าเนี่ยครบแล้วพ้อยก็ได้มา 50 กว่าข้อนะคะทุกคน ทุกคนจะแบบตกใจมากเฮ้ยทำไมแบบทำไมขอเยอะขนาดนั้นอยากได้แบบนั้น เพราะว่าพ้อยจะบอกก่อนว่าเรื่องคนรักเนี่ยพ้อยให้ความสำคัญมากเลยนะคะ แล้วก็รู้ว่าเขาจะต้องเป็นคนที่มีผลกระทบกับชีวิตพ้อยมากๆเลยนะคะพ้อยก็ขอทุกอย่างเลยทุกคนแบบละเอียดมากนะคะ สิ่งที่พ้อยขอเลยคือ ต้องเป็นคนไม่กินเหล้านะคะ ไม่ดื่มแอลกอฮอล์เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเหล้าเป็นไวน์ไม่สูบบุหรี่นะคะ เป็นคนที่เป็นนักธุรกิจนะคะ เป็นคนอบอุ่น เป็นผู้นำนะคะ ใจกว้างนะคะ เป็นคนอ่อนโยน คือพ้อยเขียนละเอียดมากๆทุกคนแบบว่าเขาต้องรักพ้อยมากพ้อยต้องรักเขามาก เพราะว่าการที่เรา ถ้าเกิดรักแบบไม่เท่ากันอย่างเงี้ย ก็จะมีปัญหาแล้วนึกออกไหมคะ แต่เนี้ยต้องรักกันแบบ โดยที่ไม่มีเงื่อนไขแบบทั้งคู่เลย ต้องรักมากๆเพื่อที่จะ support กันไปในอนาคตนะคะ แล้วก็ต้องเป็นคนที่พูดภาษาอังกฤษเก่งนะคะ คือของพ้อยอะเก่งในของพ้อยคือต้องเป็นแบบเป็น fluent นะคะ ก็คือพ้อยพูดภาษาอังกฤษได้อยู่แล้วนะคะ ในระดับที่เป็น business level อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าไม่ได้แบบเก่งแบบเป็น native อย่างเงี้ย แต่ตอนนั้นนะที่พ้อยขอว่าให้พูดภาษาอังกฤษเก่งอะคือพ้อยต้องการ ถ้าไม่จบนอกก็คือเป็น native ไปเลยอะไรประมาณนี้นะคะ เพื่อที่จะแบบมาช่วยกัน support งานในอนาคต เพราะพ้อยรู้ว่างานของพ้อยต้องใช้ภาษาอังกฤษแน่นอนเลยนะคะ แล้วก็ต้องเป็นคนที่เข้ากับไลฟ์สไตล์ของพ้อยได้ ไลฟ์สไตล์ของพ้อยเนี่ยคือการท่องเที่ยวเดินทางแบบเป็นหลักเลยทุกคน คือพ้อยไม่ได้มีที่ไหนที่พ้อยอยู่เป็นพิเศษอยู่แล้วที่พ้อยบอกไปนะคะ แล้วก็พ้อยก็คือเดินทางตลอดเวลาอยู่แล้ว เขาก็ต้องพร้อมที่จะเดินทางตลอดเวลาเหมือนกับพ้อยนะคะ ในช่วง3วันเนี่ยที่พ้อยเริ่มตกผลึกแล้วว่าพ้อยต้องการคนแบบนี้จริงๆ โดยการที่พ้อยได้เรียนรู้จากแฟนเก่ามาว่าหลายๆข้อที่เข้ากันไม่ได้ หรือว่าเป็นเพราะว่าถึงจะได้พ้อยเคย manifest แฟนเก่าแบบได้มาแล้วตรงตาม list ที่อยากได้ทุกอย่างมาแล้วนะคะ แต่ปรากฏว่าอยู่ด้วยกันไม่ได้ แล้วก็เลิกกันไปนะคะพ้อยก็เลยรู้แล้วว่าแม้จะได้ตรงตาม list มาอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้แปลว่าจะเป็นคนที่จะอยู่ด้วยกันไปตลอดชีวิตนะคะ อันนี้พ้อยก็ได้ มีบางเรื่องที่พ้อยก็ มาตกผลึกแล้วก็มาเขียนเพิ่มใน list ของแฟนคนนี้นะคะพ้อยก็ได้เรียนรู้มาจากหลายๆแฟนเก่าหลายๆคนนะ เพราะว่าการเรียนรู้การที่เราแบบ fail แต่ละครั้งมันก็ทำให้เราได้เรียนรู้ใช่ไหมคะ แล้วก็พ้อยก็นำข้อเหล่านั้นน่ะมาปรับปรุงนะคะ ใน list ของพ้อยอันนี้เป็นแค่หนึ่งอย่างนะคะ ที่พ้อยทำพ้อยก็มี list ของพ้อยแล้วว่า 50 กว่าข้อนี้เป็นคนที่พ้อยอยากได้นะคะ แล้วก็ อย่างที่2เลยพ้อยก็คือปริ้นรูปนะคะ เปิด Pinterest นะคะ แล้วพ้อยก็ปริ้นรูปที่พ้อยแบบอยากได้ feeling แฟนพ้อยเป็นแบบไหนนะคะ แปะแบบเต็มบอร์ดเลย คือพ้อยอาจจะมีบอร์ดอยู่แล้วในห้องนะคะ ก็คือถ้าเกิดเป็นของฝรั่งนะคะเขาก็จะเรียกว่า vision board นะคะ คือของพ้อยก็จะมีบอร์ดอยู่แล้ว ช่วงนั้นบอร์ดของพ้อยเป็นบอร์ดใส่แต่แบบเรื่องความรักแบบอย่างเดียวแบบจัดเต็มเลยนะคะ เพราะพ้อยรู้ว่าถ้าพ้อย manifest อะไรแล้วในเวลาที่พ้อยโฟกัสมากๆอะพ้อยจะได้เร็วนะคะพ้อยก็เลยเอาพลังงานของพ้อยตอนนั้นอะมาโฟกัสเรื่องนี้อย่างเดียวเลย เพราะต้องบอกก่อนว่าช่วงนั้นคือการงานของพ้อย stable แล้วนะพ้อยรู้ว่ามันเป็นเวลาที่พ้อยต้องแบบหาคนรักแล้วนะคะพ้อยเลยทำแบบนี้ได้ แต่ถ้าเกิดใครยังการงานยังไม่ stable หรืออะไรแบบนี้อาจจะลองไปทำด้านอื่นๆให้มันแบบ มั่นคงก่อนนะคะ แล้วก็หรือว่าจะหาคนรักก็ได้มาทำให้ตัวเองมั่นคงอย่างนั้นก็ไม่ผิดนะคะ แล้วแต่ถนัดเลยแต่ของพ้อยคือพ้อยอยากได้การงานมั่นคงก่อนเนาะแล้วก็พ้อยก็มาแปะบอร์ดนะคะ แปะบอร์ดแปะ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 เต็มไปหมดเลย ถ้าเพื่อนพ้อยไปห้องตอนนั้นอะถามว่าแบบเขินไหมเพื่อนพ้อยก็ถามนะแบบอะไรทำไมเข้ามาในห้องแล้วแบบโอ๊ยมีรูปแบบเต็มไปหมดเลยแล้วพ้อยก็ เขินไหมก็รู้พ้อยรู้ว่าตัวเองแบบชัดเจนมากไงคะแล้วพ้อยก็รู้สึกว่าเออมันก็ไม่เป็นไรเพราะนี่คือสิ่งที่พ้อยแบบว่าอยากได้จริงๆพ้อยแบบประกาศให้แบบเหมือนทุกคนรู้ถ้าเกิดแบบพูดภาษา manifestation ก็คือประกาศให้จักรวาลรู้เนอะว่าพ้อยอยากได้คนแบบนี้จริงๆนะคะก็เรื่องนั้นพ้อยก็แปะไปนะคะแล้วก็ เรื่องที่3ที่พ้อยทำนะคะก็คือ ในถ้าเกิดว่าทุกคนลองไป search ในคลิปของต่างชาตินะคะมันก็จะมีการพวกคลิปฟังนะคะสำหรับการ manifestation นะคะมีหลายอย่างมากเลยแบบทั้งการงานการเงินความรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนคือของคนไทยอ่ะยังไม่ค่อยมีเรื่องพวกนี้นึกออกไหมคะแต่ว่าถ้าลองไป search ในคลิปฝรั่งแล้วใครที่ฟังภาษาอังกฤษออกนะก็จะมีคลิปแบบนี้เต็มไปหมดเลยนะคะแล้วพ้อยก็นั่งฟังนอนฟังนะคะก่อนนอนพ้อยจะฟังคลิปนั้นอะทุกคืนทุกคืนจริงๆนะคะทุกคนคือพ้อยแบบตั้งใจมากเพราะพ้อยรู้ว่าถ้าพ้อย manifest อันเนี้ยคือพ้อยจะได้นะคะก็แล้วก็อย่างที่3ก็คือจากใน list อะพ้อยไม่ได้อ่านใน list อย่างเดียวพ้อยจินตนาการว่าเขาอยู่ในชีวิตพ้อยแล้วนะคะคือพ้อยคิดไปแล้วอะว่าอันเนี้ยเป็นทำให้มันชัดเจนที่สุดนะคิดว่าเขาอยู่ในชีวิตพ้อยแล้วจะเป็นแบบไหนจะไปทำอะไรด้วยกันนะคะจะ ไปกินข้าวจะสั่งแบบไหนจะอะไรอย่างเงี้ยคือพ้อยคิดว่าเขาอยู่ในชีวิตพ้อยแล้วทุกอย่างเลยอันเนี้ย4ข้อเนี้ยคือสิ่งที่พ้อยทำนะคะทุกคนอาจจะมองว่าแบบเฮ้ย crazy มากเลยแต่ว่าพ้อยจะบอกว่ามันมีผลจริงๆนะคะเพราะว่าเราต้องใช้แบบพลังงานหลายอย่างมากแล้วก็ถ้าเกิดจะถ้าจะอยากให้มันเกิดขึ้นเร็วนะอันนี้พ้อยพูดในกรณีที่พ้อยสามารถทำอย่างเงี้ยได้ภายใน3เดือนแล้วพ้อยก็คือเจอแฟนของพ้อยจริงๆนะคะภายใน3เดือนอันเนี้ยพ้อยมีหลักฐานนะว่าแบบประมาณแค่3เดือนจริงๆ3เดือนบวกลบไม่กี่วันเพราะว่าพ้อยยังมีหลักฐานที่พ้อยอะคุยกับเพื่อนต่างชาติของพ้อยนะคะคือพ้อยไปเจอเขาที่สนามบินประเทศหนึ่งโดยบังเอิญมากๆแล้วปรากฏว่าเราต้องยืนต่อคิวกัน เพื่อที่จะแบบตม.ทุกคนแล้วตอนนั้นมันต่อคิวนานมากนะคะ ตอนนั้นน่าจะเป็นประเทศเวียดนาม แล้วมันต่อคิวนานมาก ทีนี้เราก็เลยแบบชวนคุย เขาก็เริ่มมาชวนพ้อยคุยก่อน ตอนนั้นก็แบบบังเอิญพ้อยเอาว่างก็คุย ปรากฏว่าเขาก็บอกคุยกันไปคุยมา ปรากฏว่าเขาก็ใช้ manifestation ในการใช้ชีวิตเหมือนกัน เราก็เลยแบบอ๋อรู้แล้วว่าทำไมเราต้องคุยกันนะคะ พ้อยก็คุยกับเขาตอนนั้นว่าตอนเมื่อก่อนพ้อยโฟกัสเรื่องเงินเรื่องเงินเรื่องงานเนาะ แล้วคือพ้อยก็ได้แบบนั้นจริงๆ แล้วพ้อยก็บอกเขาว่าตอนเนี้ยพ้อยโฟกัสเรื่องคนรักแล้วนะ พ้อยมีวันที่ด้วยว่าพ้อยคุยกับเขาวันที่เท่าไหร่นะคะ แล้วพ้อยก็เริ่มทำตั้งแต่วันนั้นเนาะ คือพ้อยก็เลยรู้ว่ามานับจนวันที่พ้อยเจอแฟนจริงๆอ่ะมันแค่3เดือนอ่ะทุกคน แล้วตอนนั้นคือเพื่อนต่างชาติพ้อยคนนั้นเขาก็บอกว่า you เจออยู่แล้วแบบชัวร์ๆเลย เพราะว่าเขารู้ว่าแบบเวลาที่พ้อย manifest อะไรแล้วพ้อยจะได้นะคะ เพราะว่าพ้อยแบบรวมโฟกัสไปอยู่ในแบบจุดจุดเดียวอะไรประมาณนี้เนาะ ทีนี้พ้อยก็รู้แล้วว่าพ้อยก็ได้เจอแฟนพ้อยจริงๆภายใน3เดือนหลังจากที่พ้อยทำมาประมาณ 3-4 อย่างที่พ้อยบอกไปนะคะ แล้วก็พ้อยจะบอกว่ายิ่งกว่านั้นทุกคนที่แบบที่พ้อยเคย manifest ไว้นะคะ คือ ตอนแรกอะพ้อยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาอะจะเป็นคนที่จะมาเป็นแฟนพ้อยแต่ว่าเราแค่รู้สึกว่าเราคุยกันไปคุยกันมาแล้วมันสนุกมาก คือพ้อยไม่เคยคุยกับใครแล้วสนุกขนาดนี้มาก่อนเลยนะคะพ้อยก็คุยเยอะมาก เขาก็คุยกับพ้อยเยอะมาก แทบจะตลอดเวลาเลย คุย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 อะไรกันก็ไม่รู้แบบคุยกันเยอะมาก แล้วก็ปรากฏว่าก็สนุกมากทุกคนอยากคุยกันต่อเรื่อยๆนะคะ แต่ตอนแรกอะพ้อยไม่คิดว่าเขาใช่ เพราะตอนแรกอะเขาสูบบุหรี่นะคะ แล้วคือพ้อยก็บอกว่าเฮ้ยถ้าสูบบุหรี่ปุ๊บอะมันไม่ได้อยู่ใน list ของพ้อยแล้วนะคะ แต่ว่า ทุกคนเชื่อไหม คือเขาคุยกับพ้อยอะสักระยะหนึ่งแบบหลักเดือนนะคะ แล้วเขาก็บอกว่า ถ้าเขาอะจะเขารู้อยู่แล้วว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่พ้อยแบบรับไม่ได้ เขาบอกว่าถ้าเขาจะขอเปลี่ยนไปเป็นแบบสูบบุหรี่ไฟฟ้าได้ไหม แล้วคือพ้อยอะการบุหรี่ไฟฟ้ามันเป็นไอน้ำอะทุกคน ถ้าเกิดว่าทุกคน ลอง search ดูนะคะ เรื่องบุหรี่ไฟฟ้านะคะ มันไม่ได้มีสารอะไรที่แบบอันตรายกับสุขภาพ ทีนี้พ้อยก็บอกว่าเฮ้ยพ้อยมีเพื่อนหลายคนมากที่สูบบุหรี่ไฟฟ้า แล้วพ้อยก็โอเคมากๆ เพราะว่ามันกลิ่นก็ไม่ได้มีกลิ่นที่รบกวนพ้อยไม่ได้มีสารอันตรายที่รบกวนพ้อยนะคะ แล้วเขาก็เปลี่ยนทุกคนเขาก็ไม่สูบบุหรี่นะคะ ตั้งแต่วันนั้นจนถึงตอนนี้เขาก็ไม่ไปแตะบุหรี่อีกเลย ซึ่งตอนแรกที่พ้อยคิดว่าเขาไม่ตรงตาม list พ้อยแล้วอะปรากฏว่าเขาก็เปลี่ยนจนเขามาลงตาม list ของพ้อย คือเรื่องเนี้ยก็มหัศจรรย์มาก แล้วก็เรื่องที่พ้อยบอกไปว่าพ้อยอยากได้คนที่เป็นไลฟ์สไตล์ตรงกับพ้อย แล้วก็ต้องพูดภาษาอังกฤษเก่งนะคะ ทุกคนลองมาดูแบบโปรไฟล์ของเขานะคะ คือเขาเป็นคนลูกครึ่งนะคะ เป็นสิงคโปร์แล้วก็อเมริกันนะคะ คือพ่อเขาเป็นอเมริกันแล้วก็แม่เขาเป็นสิงคโปร์นะคะ แล้วก็ช่วงเวลาที่เขาเติบโตอยู่เขาก็โตอยู่2ประเทศนี้นะคะ ช่วงเวลาที่เขาเรียนเขาไปเรียนแบบหลายประเทศมากทุกคน มีแบบมาเลเซีย มีสิงคโปร์ มีอังกฤษนะคะ แล้วก็ไปจบที่ออสเตรเลียนะคะ แล้วเขาก็ไปทำงานไปเปิดบริษัทของตัวเองที่ฟิลิปปินส์ทุกคน แล้วตอนนี้คือเขาก็คือย้ายมาอยู่ไทยนะคะ ที่จะมาอยู่กับพ้อยนะคะ คือทุกคนดูว่าความที่เขาเดินทาง แล้วเขาก็เดินทางมามากกว่า 50 ประเทศทั่วโลกแล้ว ด้วยอายุที่เท่ากันนะ พ้อยก็มองว่าเฮ้ย มันเป็นความที่ พ้อยขอไปว่าแค่ไลฟ์สไตล์ตรงกับพ้อยอะแต่ว่ามันได้มากกว่าที่พ้อยขอแบบเยอะมากเลยทุกคนนึกออกไหมคะ แล้วก็เขาก็ยิ่งทั้งมี mindset ในการทำธุรกิจที่สามารถ support พ้อยได้ด้วยภาษาอังกฤษที่เขาใช้ด้วย คือเขาก็คือเป็น native อยู่แล้ว แล้วพ้อยอะที่พ้อยบอกว่าพ้อยพูดได้อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้พ้อยต้องใช้ภาษาอังกฤษมากกว่าภาษาไทยอีกในแต่ละวันนะคะ เพราะว่าพ้อยอยู่กับเขาแบบใช้เวลาอยู่กับเขาแทบจะตลอดเวลา นั่นแปลว่าแบบพ้อยก็ได้ฝึกภาษาอังกฤษตลอดเวลาด้วยนะคะ แล้วก็ภาษาอังกฤษพ้อยก็ดีขึ้นมากนะคะพ้อยก็รู้เลยว่าต่อไปในอนาคตเนี่ย มันก็จะมาช่วยพ้อย support พ้อยในเรื่องของการทำงานได้อีกนะคะ ในเรื่องของภาษาอังกฤษนะคะพ้อยก็เลยจะบอกกับทุกคนว่าเนี่ยคือสิ่งที่พ้อยทำมาประมาณ 3 เดือน แล้วพ้อยก็คือได้เจอเขาจริงๆทุกคนมันทำได้จริงๆ แล้วพ้อยจะบอกว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องแบบปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติหรืออะไรที่เป็นแบบปาฏิหาริย์มหัศจรรย์ คือมันไม่ใช่อะไรแบบนั้นเลยทุกคน ถ้าเกิดว่าทุกคนลองศึกษาไปเรื่อยๆนะคะ มันคือเป็นเรื่องธรรมดามากๆ เป็นเรื่องธรรมดา เป็นเรื่องวิทยาศาสตร์มากๆ เพราะว่าการที่เราแบบโฟกัสในสิ่งไหนนะคะ ทุกอย่างทั้งตัวเราเองด้วย หรือทั้งบรรยากาศภายรอบนอกด้วย ก็จะทำให้เราได้ไปเจอในสิ่งนั้นจริงๆ พ้อยก็อยากให้ทุกคนลองฝึกเรื่องนี้ดูนะคะ เพราะว่ามันจะมีประโยชน์กับหลายๆคนมากๆ เริ่มจากสิ่งที่พ้อยบอกก่อนก็ได้คือเรื่องของอาหารนะคะ เรื่องอาหารแบบการ manifest อาหารเป็นเรื่องที่ง่าย ง่ายมากๆ ก็แบบสมมติอยากทานอะไร เราก็คือนึกไว้ก่อนเลย แล้วเดี๋ยวเราก็จะได้ทานแบบนั้น ทุกคนลองนึกเรื่องนี้ให้มันง่ายไปก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนั้นอ่ะมันก็จะกลายมาเป็นเรื่องงาน เรื่องการเรียนนะคะ เรื่องเงินนะคะ เรื่องคนรัก คือมันทำได้หมดทุกเรื่องในชีวิตเลยนะคะ พ้อยมีประสบการณ์กับเรื่องนี้แบบเยอะมาก ถ้าเกิดว่าใครสนใจหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ คอมเมนต์มาได้เลย มาพูดคุยกันได้เลยนะคะ พ้อยยินดีที่จะตอบมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้พ้อยดีใจมาก มีคนหลายคนนะคะ เข้าไปติดตามพ้อยใน Instagram นะคะ พ้อยก็จะมี ก็มีคนทักมาหลายคนมาก พ้อยก็ดีใจมาก ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาติดตามกันนะ แล้วก็มาดูสตอรี่ในชีวิตพ้อยต่างๆใดๆได้นะคะ ว่าแต่ละวันพ้อยทำอะไรยังไงบ้างนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรสงสัยก็พิมพ์มาได้เลย หรือว่าจะ direct IG มาหาพ้อยก็ได้นะคะ พ้อยยินดี มากๆเลยนะคะ แล้วก็มีความสุขที่จะตอบทุกคนมากๆเลยนะคะ ยังไงฝากช่วย subscribe แล้วก็ถ้าเกิดสนใจก็กดกระดิ่งให้พ้อยท์ด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าๆพ้อยท์ก็อาจจะมาพูดเรื่อง manifestation เพิ่มขึ้นเนาะ เพราะว่าดูเป็นเรื่องที่คนสนใจนะคะ แล้วก็สนใจหัวข้อไหนของ manifestation นะคะ ก็สอบถามมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ